สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดู random กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าประเด็นรักสามเศร้าของคุณจะจบลงแบบไหนนะคะ เป็น random นะคะ ประเด็นรักสามเศร้าของคุณนั้นจะจบลงแบบไหนนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ เรามาดูดีกว่าประเด็นเรื่องรักสามเศร้าของคุณเนี่ยมันจะจบลงแบบไหนเอ่ย ยุคสมัยนี้นะ แม่หมอว่าร้อยละหนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละที่จะไม่มีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้าอ่ะ เออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ปัญหารักสามเศร้าเนาะสี่เศร้าห้าเศร้าหกเศร้าเจ็ดแปดเศร้าก็แล้วแต่นะคะ มันก็สองคนขึ้นไปมันก็เศร้าแล้วแหละเนาะ อ่ะเรามาดูเรามาดูพื้นความรักของคุณกับเขาดูดีก่อนดีกว่านะ ว่าก่อนหน้านั้นมันเกิดอะไรขึ้น อืม พื้นความรักคุณกับเขาเป็นยังไง แล้วค่อยมาดูว่าประเด็นของคุณเนี่ยมันจะจบลงแบบไหนนะ ดูว่าเรื่องราวนี้มันจะตรงกับคุณหรือเปล่าเนาะ ดูซิ อ่า Nine of Swords นะคะ To Love อืม The Emperor โอ้ The World Page of Cups อืม มีกิ๊กมีกักนะ เออ โอเคแหละ สี่ไม้เท้า The Justice อืม The Lover เนี่ยมาละ Queen of Swords นะคะ Nine of Wands อืมไหนดูซิ The Magician Page of Pentacles นะคะสิบดาบ อืมโห The High Priestess นะคะอ่า Page of Swords นะหกดาบ ดูซิดูซิ เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณและเขาเนี่ยนะ เดิมทีก็น่าจะเป็นคู่รักที่ดีแหละ คู่รักที่รักกันนะ บางคนก็อยู่กันเป็นครอบครัว เป็นครอบครัวมาแล้วแหละ อาจจะมีบุตรแล้วด้วยนะคะแม่หมอมองว่าอาจจะมีบุตรแล้ว ไพ่อาจจะสลับตัวตนได้นะ มันเหมือนกับว่า คนของคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ มียศศักดิ์หรือมีอำนาจ หรือก่อนหน้านั้นอาจจะยังไม่มีอำนาจก็ได้ พอวันหนึ่งเนี่ยเขามีอำนาจขึ้นมา มีกิจการที่มันมั่นคง มีกิจการที่มันใหญ่โต มีมีการออกสังคม อ่า มีการออกสังคมเยอะๆเนี่ย มันก็เลยทำให้เป็นที่หมายปอง สาวๆหนุ่มๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ในที่สุดเหมือนกับว่าเขาก็เกิดการนอกใจคุณ นอกใจคุณนะ มีการนอกใจกัน มีการเจอเจอคนใหม่ คนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นจากทางไกลนะต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าในที่ทำงานก็ได้นะที่ทำงานก็ได้ ดูเหมือนว่า เขา และคนนั้น จะมีความลุ่มหลงกันอย่างพอสมควรนะคะ ตัวคุณเองกับเขาเนี่ยก็เป็นคู่ก็เป็นคู่ twin flame กันนะบอกว่าเป็นคู่ twin flame กันอยู่แหละ แต่ในความเป็นคู่ twin flame ของคุณมันเหมือนกับคู่นั้นน่ะมันจะเป็นสามคนสามเรามาตั้งแต่ชาติภพก่อนนะมันไม่ใช่เพิ่งชาติภพนี้ล่ะค่ะจริงๆก่อนหน้านั้นความรักของพวกคุณมันก็มีความสุขดีแหละเพียงแต่ว่าคนของคุณเนี่ยรู้สึกว่า จะเป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีความเป็นอีโก้สูงนะ เอ่อเป็นคนดื้อรั้นอ่ะเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าบ้าอำนาจอ่ะสั่งการควบคุมขี้หึงขี้หวงมากอ่ะขี้จุกขี้จิกอ่ะค่ะ ตัวคุณเองก็ใช่ย่อยนะตัวคุณเองก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนเหมือนกัน แล้วเหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยความรักมันจะเป็นลักษณะเหมือนลิ้นกับฟันน่ะ จิกกัดกันตลอดเวลาทะเลาะกันบ่อยพูดง่ายๆว่ายิ่งอยู่นานวันไปเนี่ย เหมือนความผูกพันอ่ะ มันความรักอ่ะความโรแมนติกมันก็ลดน้อยลงทุกวันทุกวันทุกวันมันเจอหน้ากันอ่ะมันกลับกลายเป็นความ ความเอื่อมละอา ความเบื่อหน่ายเพราะมันมีแต่คำพูดที่ก่อนหน้านั้นมีคำพูดหวานๆอ่ะพอนานไปไอ้คำพูดหวานๆมันหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ มันมีแต่แบบจิกกัดกันประชดประชันกันไหม คุณย้อนดูครอบครัวของคุณนะว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดบุคคลภายนอกบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือบางคู่ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้เถียงกันหรอกค่ะพอมีบุคคลที่สามเข้ามาแค่นั้นแหละเป็นอะไรที่แบบคุยกันไม่รู้เรื่องละ หน้าเนี่ยแทบจะไม่มองกัน วันๆคุยกันก็คุยกันแต่เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ แทบจะไม่เคยคุยกันเรื่องบุตรเรื่องรักเรื่องอะไรเลย ทีนี้ในบางคู่นะคะบางคู่คุณกับเขาอาจจะมีบุตรด้วยกันอยู่แล้วหรือเขาอาจจะเผลอไปมีบุตรกับ เมียน้อยสามีน้อยอีกคนนึงก็ได้นะถ้าในความสัมพันธ์เหมือน คุณกับเขาเนี่ย ตอนนี้อยู่ในสภาวะที่ พร้อมที่จะจบพร้อมที่จะหย่าร้างพร้อมที่จะ ฟ้องคดีต้องบอกว่าฟ้องคดีกันทางกฎหมายเลยก็ว่าได้ ด้วยว่าบางทีอาจจะมีเรื่องของกิจการทรัพย์สมบัติและเรื่องของบุตรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เออโดยความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แม่หมอมองว่าอีกฝั่งหนึ่งที่เขาเจอนะมันเป็นเจอแบบไม่คาดคิดอะ เจอรักแบบปุบปับแล้วเจอรักแบบลุ่มหลงอะลุ่มหลงมากมายด้วยนะณเวลานี้เขาค่อนข้างจะ เออหลงไหลในบุคคลคนนั้นมากมากจริงๆตัวคุณเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็เป็นแม่ศรีเรือนดีนะ คุณก็เป็นแม่ของลูกที่ดีอ่ะคุณก็เป็นสามีหรือเป็นภรรยาที่ดีนะคะ ที่ รักครอบครัว ดูแลบุตร ดูแลครอบครัว ดูแลกิจการงาน ดูแลชีวิตส่วนตัว เข้าของเครื่องใช้ของเขาอย่างดีอ่ะ เออ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าความที่เขาแบบ สังคมเยอะไง เอ่อ หน้าที่การงานมันต้องเดี๋ยวก็เข้าสังคมคนนี้ เดี๋ยวก็เข้าสังคมคนนั้นน่ะ บางทีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ เขาอาจจะต้องการผลประโยชน์จากคนของคุณ อย่างเช่น ถ้าคนของคุณเป็นคนมีตำแหน่งทางการทหาร The Emperor หรือมี หรือเป็นคนที่มีผลประโยชน์ทางด้านทางกฎหมาย เขาก็อาจจะอาศัยว่า เอาสามีคุณน่ะไป ไปเป็นตัวปกป้องในการทำธุรกิจบางอย่างของเขาอะ ก็เป็นได้ไง ก็เป็นได้นะ เอ่อ ถ้าถามว่าในความสัมพันธ์แล้วจริงๆแล้วอะ คุณน่ะรักเขามากกว่าบุคคลที่สามรักเขาซะอีก อืม แต่ปัญหาคือตัวเขาเนี่ย กับลุ่มหลงอีกคนหนึ่งไง อืม ทั้งทั้งที่เท่าที่แม่หมอดูเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่ ดีพร้อมนะ ดีพร้อมในตัวเอง จริงๆคุณน่าจะได้ ได้บุคคลที่ ที่มันสมกับคุณเนาะ แต่ในโชคชะตาบางครั้งเนี่ย มันก็ มันเหมือนกับว่ามันเป็นอดีตกรรมของคุณนะคะ ที่มันเป็นสามคนสามเราผูกกันมาอย่างเงี้ย ตลอด มากระทั่งถึงชาติภพนี้ก็ยังคงเป็นสามคนสามเรา ในกรณีสามคนสามเรา มันก็มีทางเลือกสองทางอ่ะ หนึ่ง ยอมที่จะอย่างเงี้ย ไปต่อทุกชาติทุกภพ สองก็คือคุณเลือกที่จะเดินออกมา เดินออกจากความสัมพันธ์ แล้วก็ปล่อยเขาไปสร้างเวรสร้างกรรมมาสองคน แล้วคุณก็ไปตามทางบุญของคุณ ไปเจอคู่บุญคนใหม่ของคุณ เออ มันก็มีให้เลือกอยู่สองทาง ระยะเวลากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันใช้เวลามานานมากแล้วอะ คือในเรื่องของสามคนสามเรา และเรื่องของการมีทิฐิต่อกันนะ การใช้คารมที่พูดจาเสียดสีกระแดะกระแหนต่อกันมาตลอดเนี่ย มาตลอดเลยนะ เอ่อฮะ ทีนี้ความสัมพันธ์ณวันเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยแหละ เท่าที่แม่หมอมองนะ ชีวิตความสัมพันธ์เวลานี้ยังเป็นบางคนอาจจะแยกกันอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้หย่าร้าง ยังไม่ได้ อาจจะอยู่ในรูปของคดีความ เตรียมฟ้องร้องกันก็เป็นได้ ก็เป็นได้นะ แต่บางคนอาจจะยังอยู่ด้วยกันแหละ แต่อยู่ก็เหมือนไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอะ อยู่แบบไม่มองหน้ากัน อยู่แบบเหินห่างจากกันนะคะ ทีนี้เรามาดูดีกว่า แล้วอย่างนี้เนี่ย ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าของคุณเนี่ย มันจะลงเอยแบบไหนเนาะ จริงๆรักสามเศร้าในการลงเอยแบบไหนเนี่ย คุณเลือกได้นะ คุณเลือกได้ คุณเลือกที่จะลงเอยได้นะคะ แต่เดี๋ยวมาดูใน ใน ใน ในพื้นดวงของคุณตัวคุณเองเนี่ย คุณจะตัดสินใจให้มันลงเอยแบบไหนดีกว่า แม่หมอมองว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่นะ เวลาเนี้ย ปัญหาเรื่องรักสามเศร้าของคุณมันยังไม่จบ มันอีนุงตุงนางอยู่ตรงนั้นนะคะ มันยังแก้ไม่หลุด มันเหมือนไม่มีฝั่งไหนออก ไม่มีฝั่งไหนอยากจะจบ หรือคุณอยากจะจบก็ยังจบไม่ได้ หรือคุณเองก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากจะจบ เพราะยังติดพันเรื่องบุตร เรื่องครอบครัว เรื่อง ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องการเงินการทองก็แล้วแต่ แต่เราจะมาดูว่าแล้วในท้ายที่สุดน่ะ เรื่องระหว่างคุณเขาและเธอคนนั้น และเขาผู้นั้นเนี่ย มันจะลงเอยยังไงนะ เออเดี๋ยวแม่หมอจะดูสักหน่อยดีกว่าว่าจริงๆแล้วน่ะก่อนที่จะมาดูว่าลงเอยยังไงนะแม่หมอจะดูว่าจริงๆแล้วไอ้บุคคลที่สามแล้วเขาคิดยังไงกับคนของคุณนะเขารักคนของคุณจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือเขาหวังเพื่อหวังเพื่อผลประโยชน์ดีกว่าเนาะ บางทีคุณอาจจะอยากรู้ตรงนี้ก็ได้ เขารักแฟนเราแฟนเรารักเขาจริงหรือเปล่า เอาเอาเอานี่ก่อนเอาว่าผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นน่ะเขารักคนของคุณจริงหรือเปล่าก่อนเนาะ เอาคำถามตรงนี้ดีกว่า หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้า ห้าเหรียญ The Hermit อ่า Page of Pentacles นะคะ <laughs> Queen of Pentacles ดูเหมือนว่า คนบุคคลคนนั้นน่ะเขาจะมีความรักในตัวคนของคุณอยู่นะคะ เออ แต่ส่วนหนึ่งก็เหมือนกับคนของคุณเนี่ย ถ้าไม่คนของคุณให้เงินเขาใช้เขาคนนั้นแหละเป็นคนให้เงินคนของคุณใช้ เออมันอยู่ตรงนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการเงินมาเกี่ยวข้องนะคะคือไม่ใช่คนของคุณให้เขาไอ้เขาคนนั้นแหละที่ให้เงินกับคนของคุณใช้มันก็เลยเป็นความผูกพันที่เกิดขึ้น มันก็เลยตัดกันไม่ขาดถามว่าเขาคิดคนนั้นเขาคิดยังไงกับคู่ของคุณ หนึ่งแหละเรื่องของการเงินเหมือนจะมีการปรนเปรอกันนะคะไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งสองเหมือนว่าเขาจะมีใจมีใจและรักและผูกพันกับคนของคุณนะ ทีนี้เรามาถามว่าแล้วคนของคุณเนี่ยคิดยังไงกับเขาก่อน ก่อนที่มาดูว่าความสัมพันธ์จะลงเอยยังไงเนาะ แล้วคนของคุณคิดยังไงกับเขา The Tower King of Cups คนของคุณมันโคตรเจ้าชู้อ่ะ <laughs> เออ มันเจ้าชู้ มันเจ้าชู้มันเจ้าชู้ เจ้าชู้ต่อพ่อเลย มันเขาเรียกว่าไงดีล่ะกิเลสเยอะตัณหาแยะนะคะ เออคนของคุณเนี่ยหลงหลงไหลในเรื่องของกามราคะนะคะกามราคะแล้วก็อาจจะมองว่า เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เมื่อเมื่อตะกี้เนี่ยผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้นน่าจะเป็นผู้ปรนเปรอเป็นผู้มีฐานะการเงินที่ดีกว่าและดูแลแล้วคนของคุณน่ะต้องการเงิน ต้องการเงินต้องการมรดกต้องการเงินจากเขานะคะ หึงคนของคุณน่ะมีความ หวงแหนในตัวคนคนนั้นและหวงแหนในตัวคุณเห็นไหมมันคือความเห็นแก่ตัวของอีตาคนนี้ หรือคุณคนนี้ก็แล้วแต่นะคะเออเขาเนี่ยรักหมดเอาหมด พี่ก็เอาน้องก็เอาใครก็เอาหมดแหละค่ะให้เขาเลือกเขาไม่เลือกเนี่ยเขาเขาเอาทั้งสองคนอะเห็นป่ะ เพราะเหมือนกับว่าทั้งสองคนต่างก็ให้ผลประโยชน์กับเขานะคะ ถามว่าคนคนนี้เขารักคุณรักคนนั้นไหมไม่อะ <laughs> พูดง่ายๆ ทั้งคุณและฝั่งโน้นอะรักคนคนเนี้ย แต่คนคนเนี้ยไม่ได้รักทั้งคุณและไม่ได้รักทั้งฝั่งโน้น เขารักตัวเขาเอง เอ้ย เขารักแค่ผลประโยชน์ตัวเขาเอง เขารักเพราะคนนู้นให้เงินเขาได้ เขารักเพราะคุณดูแลเขาได้ เฮ้ย มันมีความเห็นแก่ตัวนะคุณ สุดๆอ่ะ จริงๆมาถึงตรงนี้ไม่บอกว่าคุณน่าจะตัดสินใจได้แล้วเนาะว่าคุณจะเอายังไง แต่มันก็ไม่แน่นะ มันไม่ มันไม่สามารถที่ไปเดาใจใครได้ เอาเป็นว่าคนของคุณน่ะ เขาเลือกรักทุกคนที่ให้ผลประโยชน์กับเขา พูดง่ายๆว่า เขารักทุกคน เขารักตัวเองมากกว่าใคร อืม อ่ะ ทีนี้มาดู แล้วอย่างนี้ในความสัมพันธ์ สามคนสามเราเนี่ย ระหว่างคุณเขาและเธอคนนั้นและเขาคนนั้นเนี่ย มันจะจบลงแบบไหนนะคะ มา มันจะลงเอยยังไง เออ ถ้าหนึ่งชายสองหญิง สองหญิงเนี่ยรักหนึ่งชายนี้มากๆ แต่หนึ่งชายเนี่ยหวังแค่กามและผลประโยชน์จากสองหญิงนี้เท่านั้น อ่า เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นหนึ่งหญิงสองชาย อ่า ก็เหมือนกัน ไอ้สองชายเนี่ยก็รักหนึ่งหญิงนี้ แต่หนึ่งหญิงเนี่ยได้ผลประโยชน์จากสองชายนี้เท่านั้น ไม่ได้รัก <laughs> ทีนี้คนที่เป็นบุคคลที่สามหรือคนที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สามนะคุณจะเลือกยังไง อ่า ความสัมพันธ์จะลงเอยยังไง มาดูดีกว่า เฮ้ย คนที่เขารักจริงนะ เขาไม่เห็นแก่ตัวเองนะ เขาไม่ไปเอาคนอื่นหรอก นะ ยังไงเขาก็ยอมที่จะกัดก้อนเกลือกินกับคุณอะ แต่ถ้าเขาเอาหมดทุกคนนะ เขาจะเขารักเธอ ฉันรักเธอ ฉันขาดเธอไม่ได้ เปล่า เขาจะบอกว่า ถ้าฉันขาดเธออะ ฉันจะแย่ ไม่มีคนดูแล ถ้าฉันขาดเธอ ไม่มีคนให้เงินฉันใช้ เออ เขาก็เลยจะพูด เขากำลังจะบอกกับคุณอย่างนี้ เวลาคำพูดเขาพูดให้คุณ invert อะค่ะ กลับด้านมันสักหน่อยหนึ่ง คุณจะเจอความหมายที่แท้จริงในคำพูดนั้น ฉันต้องไปจากเธอเพราะเธอดีเกินไป ความจริงก็คือเธอเนี่ยมันไม่ดีพอสำหรับฉันนะคะ ฮะ ตรงกันข้ามกันนะคะ ความหมาย คิดอะไรในด้านตรงข้าม ตรงกันข้ามแล้วคุณจะเจอความจริงที่แท้จริงนะคะ เอ่อ คำพูดของคนมันสองแง่สามง่ามนะ อ่า ในที่สุดแล้วความสัมพันธ์รักสามเศร้าของคุณมันจะลงเอยแบบไหนนะ เป็น Random นะคะ แต่ที่สุดแล้วคุณเลือกที่จะตัดสินใจได้เองนะ สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า The World หกไม้เท้า อะไรดูดีดีเนาะ อืม มามามา สิบดาบ The Moon สามคนสามเรา เออเอออ่า สามเหรียญ อ่า The King of Pentacles มา Queen of Cups นะคะ The Emperor เฮ้อ The Justice นะคะ The Fool มา อ่า ในที่สุดแล้วเขาบอกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่ยอมจบความสัมพันธ์ไปค่ะ จะจบความสัมพันธ์แบบฟ้องร้องคดี ถ้าฟ้องร้องคดีคุณเป็นฝั่งชนะนะคะ ได้เงินก้อนมา ได้เงินก้อนมา แต่ถ้าคุณเลือก ถ้าคุณเลือกที่จะอยู่สามคนสามเรานี่แม่หมอบอกเลยนะว่าคุณจะอยู่ในความทุกข์ระทมขมขื่น ยกเว้นใครสักคนหนึ่งที่ เป็นเมียน้อย เป็นกิ๊ก เป็นอะไรของคนที่มีอำนาจเยอะๆอ่ะ แล้วคุณไปจากตรงนั้นไม่ได้อะ เลือกไม่ได้อ่ะ จำต้องอยู่เนี่ย อันนั้นคุณต้องอดทนนะคะ ยากมาก อืม อย่างเช่นคุณไปเจอขุนพลนายพล หรือพวกเจ้า หรือพวกอะไรองค์กรต่างประเทศ คนที่มัน คนที่มันมีอิทธิพล มีอำนาจ มีกฎหมายในมือเยอะๆ คือถ้าคุณหลุดหลุดออกจากเขาไปนะคุณอาจจะถูกฆ่าตายอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ต้องออกค่ะ อยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องก้ำกลืนฝืนทนด้วยนะคะ อยู่ให้มีความสุข อยู่ให้บนกองเงินกองทอง กองอำนาจของคุณให้มีความสุขนะ เออ อันนี้กรณีอย่างนี้นะ แต่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าคุณจะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เป็นสามคนสามเรา คุณจะได้รับอิสรภาพ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตของคุณใหม่นะคะ แล้วถ้าเกิดมันต้องฟ้องร้องคดีความ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนมา คุณมีเกณฑ์จะได้ ไปสร้างครอบครัวไปอยู่กับลูกของคุณ ไปอยู่กับใครก็แล้วแต่นะคะ ไปเริ่มชีวิตใหม่ของคุณ มีเกณฑ์จะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปเริ่มชีวิตใหม่ของคุณอย่างมีความสุขนะ เออ หลายๆคนนะคะ หลายๆคนอาจจะหลุดพ้นจากสภาวะที่มันอึมครึมสภาวะที่มันอึดอัด สภาวะที่มันกดดัน ก็เป็นได้ ถ้าคุณเจอคนที่มีทรงอิทธิพลกดดันคุณ ในที่สุดแม่หมอก็มองว่าคุณก็จะได้รับอิสรภาพของคุณอยู่ดีนะคะ ถ้าที่ตามหน้าไพ่แล้วในที่สุดความสัมพันธ์ของคุณ คุณและเขาไม่สามารถทนในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ถ้าไม่ตัวคุณออกก็อีกฝั่งหนึ่งอาจจะต้องออก จะต้องออกหรือไม่ก็แตกหักกันไปเลยทั้งสามฝั่งนะคะ แตกหักไปเลยทั้งสามฝั่ง หรือไม่ก็ยังอยู่ด้วยกันทั้งสามฝั่ง ในที่นี้ที่สุดแล้วไพ่มันบอกว่าให้คุณตัดสินใจเลือกเอง แต่ในที่สุดไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน ถ้าคุณเลือกออกมาหรือเลือกแตกหัก คุณก็จะได้เริ่มชีวิตใหม่ของคุณ เดอะฟูนะ ได้เริ่มชีวิตใหม่ของคุณ นอกเสียจากว่าคุณเลือกที่จะเป็นสามคนสามเรา และทนทุกข์ระทมขมขื่นอยู่อย่างนี้ อันนั้นก็สิทธิ์ของคุณนะคะ แต่หน้าไพ่ชี้แจงชัดเจนว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับอิสรภาพ มีเกณฑ์ที่จะจบจากความสัมพันธ์สามคนสามเราด้วยตัวของคุณเองนะ ขอดู Oracle Card ให้สักหน่อยทีเถอะ นอกเสียจากว่าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณไปเจอผู้มีอิทธิพลเนี่ย เพราะมันขึ้นมาตั้งแต่ชุดแรกอะ เนี่ย The Emperor กับ The Justice อะ ก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบนะว่าหมายถึงใคร แต่คือระดับสูงๆได้อะ แล้วแบบคุณอาจจะเป็นนางสนมเมียน้อยเมียเก็บอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทั้งในและเพศได้เนี่ย แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้อะ จำต้องอยู่อย่างนั้น แต่ก็อาจจะอยู่แบบไม่ปลอดภัย หรืออาจจะอยู่แบบเตรียมโดนเฉดหัวทิ้งได้ตลอดเวลานะคะ แต่ถ้าคุณโดนเฉดหัวทิ้งคุณไม่ต้องห่วงนะ คุณก็มีอิสรภาพของคุณแหละ คุณก็จะอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขนะคะ จะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่สร้างครอบครัวใหม่ของคุณด้วยนะ ขอดู Oracle Card ให้คุณสักหน่อยดีกว่า ในท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของครอบคุณเนี่ยก็จะหลุดออกจากกันนะคะ ต่างคนต่างไปนะ ต่างคนต่างมีชีวิตใหม่ของคุณนะคะ อยู่บนความปลอดภัยด้วยค่ะ แต่ถ้าใครฟ้องร้องคุณก็จะชนะคดีความ อืม เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในสิ่งที่ควรจะเป็น มันเป็นไปในสิ่งที่คุณเป็นผู้ที่กำหนด เป็นผู้ที่กำหนดโชคชะตาตัวคุณเองได้นะคะ อ่า ในที่สุดแล้วถ้าคุณหลุดออกจากตรงนี้ คุณจะได้ไปเจอเจอกับคนรักใหม่ที่ดีของคุณนะ ของคุณที่เป็นคู่บุญของคุณจริงๆนะคะ ถ้าคุณสามารถหลุดได้ คุณก็จะได้รับชีวิตใหม่ของคุณ คุณจะได้เจอเจอ จะได้แต่งงานใหม่ในชีวิต แต่งงานกับคนที่มันมีความสุขอ่ะ คนที่คุณอยู่แล้วคุณไม่เป็นทุกข์นะคะ เห็นไหม เนี่ย free yourself เนี่ยกับ the fool เนี่ย ในที่สุดคุณจะได้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ระทม ความสัมพันธ์ที่มันอับเฉา ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด ตรงนี้มันจะจบสิ้น คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับอิสรภาพ คุณจะได้ไปมีชีวิตของคุณใหม่ คุณจะได้ไปมีครอบครัวของคุณใหม่ ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ที่ยาวนานนี้นะคะ นั่นทั้งหมดเป็นเพราะคุณตัดสินใจที่จะเลือกจบเลือกเดินออกมา เลือกตัดสินใจครั้งใหม่ของคุณเองก็ยินดีกับคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะตัดสินใจตรงนี้ได้นะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ